ก็สำหรับม.6 รุ่น 42 นี้นะครับ ก็สำหรับมาสเตอร์จะค่อนข้าง สนิทกันเป็นพิเศษ เพราะว่าได้เป็นหัวหน้าระดับทั้ง2ปีเลยทั้งม.4 ด้วยแล้วก็มาม.6 ด้วย นะก็ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับ ก็ แม้ว่าที่ผ่านมาทั้ง 2-3 ปีที่เราเจอกันม.ปลายเนี่ยอาจจะ กระทบกระทั่งกันในหลาย ๆ เรื่องนะมาสเตอร์ก็จะค่อนข้างเข้มงวดกวดขันในหลายสิ่งหลายอย่างเนอะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้พวกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไร ที่มากไปกว่านั้นนะยังไงก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรา ประสบความสำเร็จในการสอบทุกๆสนามสอบแล้วก็ได้ที่เรียนที่สมหวังนะครับ ที่ตั้งใจไว้แล้วก็ ตั้งใจเรียนนะครับ จบรับปริญญากันทุกคนนะครับ มีที่เรียนที่เราใฝ่ฝันไว้ทุกคนนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ